ค่ะ มาพบกับ jk นะคะ jk พามาชมรถสวยๆ เช่นเคยเลยค่ะทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็น Honda Civic Dimension นะคะ ในโฉมของตาเหี่ยวด้วยนะคะ ปี ศูนย์สี่ ค่ะ ราคาหลักหมื่นค่ะทุกท่าน ราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ราคาพ่อค้ากันเลยทีเดียวค่ะ รถสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ สีสันมีริ้วรอย มีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ ตามอายุแต่โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดค่ะ ใช้งานกันยาวๆได้สบายๆเลยนะคะ พร้อมกับยางอะค่ะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยทีเดียวนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ ภายในสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ออโต้ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ เอกสารมีให้ครบนะคะ เบาะหนังค่ะ มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ตามรูปเลยนะคะ โดยรวมแล้วสวยไม่น่าเกลียดค่ะ ราคารถยนต์คันนี้นะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คุ้มๆนะคะ น้ำมันล้วนนะคะ ไม่แก๊สด้วยค่ะ สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เรามีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้เลย ติดต่อโทรคุยกันโดยตรงและนัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ แอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์ขอให้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ